ไทเกอร์สุดน่ารักแพนด้าแดงสวนสัตว์เชียงใหม่ มีรูปร่างหน้าตาคล้ายแรคคูนกันหูมีขนาดใหญ่ จมูกแหลมขาสั้นคล้ายมีขนตามลำตัวมีหลากหลายมีทั้งสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลเหลือง และน้ำตาลแดงขนบริเวณลำคอยาว และนุ่มฟูหางเป็นพวงยาวคล้ายกับหางของกระรอกมีลายปล้องสีน้ำตาลแดงสลับขาวมีความยาวของลำตัวและหัว 51 ถึง 64 เซนติเมตร หางยาว 50 ถึง 63 เซนติเมตร มีน้ำหนัก 3 ถึง 4.5 กิโลกรัม มีการกระจายพันธุ์พบตามแนวเทือกเขามาลัยตั้งแต่ภาคเหนือของประเทศอินเดีย ทิเบต เนปาล ภูฏาน จีน ภาคเหนือของพม่า และภาคเหนือของประเทศลาวบริเวณที่ติดกับจีน มีพฤติกรรมออกหากินตามลำพังมักหากินบนต้นไม้กินอาหารเพียงไม่กี่ประเภท โดยกินเฉพาะใบไม้อ่อนเท่านั้นบางครั้งอาจกินไข่นกสัตว์ขนาดเล็ก และผลไม้บางชนิด ด้วยใช้เวลาตอนกลางวันในการนอนหลับพักผ่อนตัวผู้จะหวงอาณาเขตมาก และมักเคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆ แต่แพนด้าแดงตัวเมียจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ครอบครองของตัวเองบางครั้งตัวผู้อาจเข้ามาหากินภายในอาณาเขตนายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ผู้บริหารหนุ่มใหญ่วิสัยทัศน์กว้างไกลจัดการแสดงสัตว์ที่น่าประทับใจอย่างต่อเนื่อง สร้างสรรค์ส่งเสริม พฤติกรรมให้สนุกสนานฝึกสมองให้กับน้องๆสัตว์ และสร้างความบันเทิงให้นักท่องเที่ยวที่เข้าชื่นชมสวนสัตว์เชียงใหม่ เปิดให้บริการทุกวันเปิดตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา